โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีมิตรรักนักเล่นเกมทุกท่านกันด้วยนะฮะ อยู่กับผม ForFoo นะ วันนี้ก็ผมจะมาสอนวิธีการเปิดเซิร์ฟเวอร์ เกม Palworld นะฮะ เปิดแบบว่า ง่ายๆนะ อันนี้คือสอนวิธีการเปิดอย่างเดียวนะ ไม่ได้สอน วิธีการ setup นะฮะ ถ้าพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า อันดับแรกเนี่ยก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะ คือก่อนอื่นเนี่ยผมก็ใช้ วิธีการจากเว็บไซต์นี้นะฮะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ข้างล่างนะ เป็นวิธีที่ ค่อนข้างง่ายนะฮะ โอเค หลังจากที่เราเข้าลิงก์ที่ผมแปะไว้ให้เรียบร้อยนะฮะ ก็มันจะมาที่หน้านี้ใช่ไหมเนี่ย มาตรงนี้ใช่ไหม โอเค ให้เราลงมาด้านล่างนะฮะ ตรงนี้เลย นี่คือขั้นตอนทั้งหมดนะสำหรับ ของ Windows นะฮะ อันนี้เป็นของ Windows นะ ส่วน Linux เนี่ย จะเป็น ข้างล่างมั้ง อันนี้ผมไม่รู้นะ แต่ของผมใช้เป็น Windows นะฮะ ใครที่ใช้ Windows ก็ทำตามผมได้เลยนะ อันดับแรกนะฮะ ให้เรามาที่เนี่ยฮะเขาบอกให้เราโหลดเนี่ย ตัวนี้ สำหรับ Steam CMD เนี่ย เราก็กดโหลดไปนะปุ๊บ เนี่ย พอกดโหลดปุ๊บเนี่ย มันจะขึ้น เป็นไฟล์ zip นะฮะ ให้เราโหลดอะไรเรียบร้อย วันนี้ผมโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ โอเค แล้วก็หลังจากเราโหลดเราก็จะได้ตัวนี้มา นี่ลากออกมาเลย <coughs> โอเค จากนั้นพอเราได้ ไฟล์ Steam CMD มาแล้วนะฮะ ก็ ให้ทำการกด ที่ new นะฮะ แล้วก็ text document ก็ได้นะ เพราะว่ามัน Notepad กับ text document มันอันเดียวกันนะ เนี่ย เปิดขึ้นมามันก็คือ Notepad อันเดียวกันนะฮะ โอเค จากนั้นก็ให้เรา ตั้งชื่อเป็น ชื่อที่ง่ายๆนะ ก็คือเป็นstart ก็ได้นะฮะ start start Palworld world start Palworld ตรงนี้เนี่ยให้เปลี่ยนเป็น .bat นะฮะ bat โอเค กด yes ไป อันนี้เราจะได้ไฟล์เปล่ามานะ จากนั้นก็ให้เรามา ที่คำว่า edit นะฮะ เปิด edit ขึ้นมาอย่างนี้ โอเค เสร็จแล้วเนี่ย อันดับแรกเราต้องโหลดตัวไฟล์เกมก่อนนะฮะ นี่เลยก็คือให้เราทำการ copy ตรงนี้นะฮะ กดตรงนี้ก็ได้นะ copy กดปุ๊บเข้าไป โอเค แล้วก็ นี่เลยฮะ อันนี้มันอาจจะมองได้ไม่ครบนะ แต่ว่าเนี่ยขยาย ผมขยายเพิ่มให้ นี่นะฮะ หลังจากได้ตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ย ให้เรากด save นะ นี่ แล้วก็กด save เข้าไปนะฮะ ปิดตัวนี้ไป จากนั้นก็run .bat เลยนะ คราวนี้ปึ๊บ ตัวไอ้นี่เราก็จะทำการโหลดไฟล์ของเซิร์ฟเวอร์มานะฮะ นี่กำลังวิ่งโหลดไฟล์อยู่ฮะ เดี๋ยวรอสักครู่นะ นี่เช็ค confirm อะไรก็เดี๋ยวรอจนกว่ามันจะเสร็จนะฮะ อันนี้มันจะมีแบบว่าอันนี้คือถ้าตอนนี้เสร็จเรียบร้อย คราวนี้ก็เป็นการตรวจเช็คนะฮะ progress เรียบร้อย อันนี้คือเสร็จแล้วนะ คือถ้าสมมุติว่า CMD มันดับไปเนี่ย มันเสร็จเรียบร้อยนะฮะ เพราะว่าเราตั้งค่าไว้ให้มันหลังจากที่เสร็จแล้วเนี่ย ให้มัน quit นะฮะ ก็คือออกตัวเองนะ เรียบร้อย จากนั้นให้เราเข้าไปที่ Steam App นะฮะ นี่ แล้วก็ไปที่ Common เราจะเห็นคำว่า Pal Server นะ เข้ามาที่ Pal Server นะฮะ อันนี้เลย แล้วก็ลองเปิดตัวนี้ขึ้นมาก่อน ดูว่ามันติดไหม มันจะถามเราว่าไอ้ firewall นะฮะ ก็ allow ไป โอเค เสร็จแล้วก็ออกตัวนี้ออก คราวนี้มาที่ตัวนี้นะฮะdefault Palworld setting นะ อันนี้คือเป็นตัวที่เขาให้มาเพื่อสำหรับไป setting เองนะ เราไป setting เอง ก็ส่วนที่ต้องcopy ไปนะฮะ ก็คือส่วนนี้หลังจากตัวนี้นี่ script pal เนี่ย คืออันเนี้ยคือต้องเอาไปทั้งหมด โอเค copy แล้วก็เนี่ยเขาจะมีบอกนะฮะว่าให้เอาไปไว้ที่ตรงไหนนะ ก็คือที่ Pal Server Config Windows Server Palworld Setting ใช่ไหม .ini ก็คือเอาไปไว้ตรงนี้ อ่ะ อันนี้เรา copy เสร็จแล้วใช่ไหม ให้เราออก แล้วก็มาที่นี่ฮะ Pal Save config นี่ไง Windows Server เข้ามา โอเค แล้วเราหาไฟล์ที่มีชื่อว่า Palworld setting ini ตัวนี้นะฮะ เราเข้าไปปึ๊บ หลังจากเข้ามาเสร็จแล้วก็ <coughs> paste ตัวที่เราเอามานะ ซึ่งตัวเนี้ยผมไม่ค่อยเก่งเรื่องไอ้ตั้งค่าไอ้เนี่ยให้มันเป็นเรียงลงมาข้างล่างนะฮะคือผมไม่ค่อยได้ใช้อะแต่ว่าวิธีการหามันไม่ยากฮะก็คือให้เรากด Ctrl F นะสำหรับการ search หาอะไรสักอย่างก็คือถ้าสมมติว่าเราจะตั้งเซิร์ฟเวอร์ใช่ไหมก็เป็นเซิร์ฟเวอร์SER ขอโทษที SERVER server name ขึ้นไหมไม่ขึ้นเหรอ server เฉยๆ แล้วก็ name ได้ไหมนี่ เจอแล้วฮะ server name อันนี้เขาจะตั้งเป็น default Palworld server ให้นะ ก็คือให้เราตั้งชื่อตามที่เราต้องการนะฮะ ซึ่งเป็นอะไรก็ได้ เป็นแบบว่า runny ก็ได้อะ runny ก็ได้ โอเค แล้วก็มาที่ password นะฮะ password Server Password อันนี้เราจะตั้งหรือไม่ตั้งก็ได้นะ ถ้าสมมุติว่าไอไม่ได้แจกจ่าย IP ให้คนอื่นนะฮะ ซึ่งไม่ได้ทำเป็น Public เราก็ไม่ต้องตั้ง แต่ถ้าเราจะทำเป็น Public เนี่ย เราก็แบบว่าให้มัน อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ ก็ต้องไปศึกษาอีกทีนะฮะ ซึ่งตรงนี้ก็มัน ค่อยว่ากันแล้วกัน เอาเป็นว่า ถ้ามันได้ run ตรงเนี้ยขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วก็ไม่มีปัญหาแล้วฮะ คราวนี้ก็คือเนี่ย Public Port ตัวนี้เนี่ย 8211 เนี่ย อันนี้คือมันเป็นทางเข้าของตัวผู้เล่นนะฮะ ซึ่งถ้าสมมุติว่าเรา run ที่อื่นเนี่ย ก็คือเหมือนประตูบ้านอ่ะ คุณเข้าเลขที่บ้านนี้ คุณจะเจอบ้านหลังนี้ แต่ถ้าคุณเข้าเลขที่บ้านอื่น คุณก็จะเจอบ้านหลังอื่น ซึ่งตรงนี้เนี่ย มัน default มันเป็น 8211 อันนี้ต้องไปตั้งค่าอีกที โอเค แล้วก็อันนี้น่าจะเรียบร้อยแล้วฮะ เสร็จหมดละตรงนี้ อันนี้ก็กด save ไปเลยนะนี่ save เรียบร้อย เนี่ย อันนี้คือเสร็จแล้วนะ ในมุมของการ set up เซิร์ฟเวอร์แบบ basic นะฮะ run ให้มันได้อะตัวนี้เสร็จแล้ว แล้วคราวนี้ก็หลังจากที่เราทำอะไรเสร็จหมดแล้วใช่ไหม ให้เรากลับมาที่หน้าแรก หน้านี้ <coughs> ให้เรามาเปลี่ยนตัวนี้นะฮะ ก็คือ edit เนี่ย จากตอนแรกมันเป็นแบบนี้ใช่ไหม ให้เรามาที่นี่เหมือนเดิม <coughs> แล้วก็ทำการ copy ตัวนี้นะฮะ เนี่ย prepare to launch server ก็คือหลังจากที่เรา set up set อะไรเสร็จแล้วเนี่ย ให้เรามาที่ตรงนี้ อ่ะปึ๊บ คราวนี้ก็มาที่นี่ เปิดตัวนี้ขึ้นมาใช่ไหมฮะ แล้วก็เอาไอ้ที่เรา copy มาเมื่อกี้ใส่เข้าไป แล้วก็กด save ปึ๊บ คราวนี้ก็ run ได้เลยปึ๊บ ตัวนี้ก็จะเช็คไฟล์ปุ๊บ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  แล้วก็เดี๋ยวตัวนี้จะหายไป แล้วก็จะเป็นตัว Palworld ตัวนี้แทนฮะ เนี่ย test cmd เนี่ย ตัวนี้มีรูปโลโก้นี้ขึ้นมา ถ้าแบบเนี้ยก็คือเซิร์ฟเวอร์ใช้งานได้แล้ว อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว สำหรับเซิร์ฟเวอร์ที่ใช้งาน <coughs> คราวนี้เราจะไปดูในส่วนของไอ้นั่น ส่วนของการตั้งค่าทางเข้านะฮะ หรือเขาเรียกว่า forward port ก็ให้มาที่ อันนี้สำหรับเครื่องที่เปิดเซิร์ฟเวอร์นะฮะ ตัวนี้ต้องไปทำก็คือเครื่องไหนเปิดเซิร์ฟเวอร์ก็ต้องทำตรงนั้นนะฮะ ก็คือ forward port ให้เราเข้ามาที่นี่นะฮะ 192.168.1.1 นะ อันนี้มันสำหรับเนี่ยคือแล้วแต่ค่ายนะ คือเราเตอร์มันไม่เหมือนกันนะฮะ ซึ่งของผมก็จะเป็นรุ่นนี้ เนี่ย ของผมจะเป็นเราเตอร์รุ่นนี้นะ ส่วนของคนอื่นเนี่ยจะเป็นเราเตอร์รุ่นไหนก็ต้องไปดูอีกทีนะฮะ ก็คือให้เราโอเค อันนี้ถ้าใครใช้รุ่นเดียวกับผมก็ทำตามได้เลยนะฮะ แต่ถ้าใครใช้รุ่นอื่นก็ต้องไปศึกษาวิธีการforward port router รุ่นที่ตัวเองใช้เองนะฮะ อย่างของผมเนี่ยเข้ามาที่แอปพลิเคชันเนี่ยมันจะมีคำว่า port forwarding นะ ก็เข้ามาที่นี่ เสร็จแล้วคราวนี้เนี่ยอันนี้ผมตั้งไว้แล้วนะ ก็คือ Palworld ตัวนี้ วิธีการก็คือเนี่ยฮะ เราดูตัวนี้เลย อันนี้เราตั้งเป็นชื่อสำหรับทางเข้าบ้านของเรานะ ตัวนี้ <coughs> แล้วก็ Public Port เนี่ย อย่างที่ผมบอกมันคือ 8211 นะฮะ มันคือเลขที่บ้านตัวนี้ สำหรับ private port เนี่ย ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะฮะ แต่ถ้าใครมีก็ให้ใส่เลขเดียวกับเลขบนเลยนะ เพราะว่าคือ public ก็คือทุกคนเข้าได้ private ก็คือเผื่อแบบเรามีพอร์ตที่แบบว่าเราอยากเข้าแค่ไม่กี่คนอย่างเงี้ย เราใส่ตัวนี้แยกจากกันก็ได้ หรือถ้ามันไม่มีก็ใส่แบบเดียวกันไปเลยฮะ <coughs> ส่วน IP ตัวนี้ <coughs> IP ตัวนี้เป็น IP ของเครื่องนะฮะ IP เปล่าๆเนี่ยเขียนว่า IP เฉยๆเนี่ยเป็น IP ของเครื่องนะฮะ ซึ่งเราต้องมาที่ตัวนี้นะ ก็คือพิมพ์ cmd เปิดตัวนี้ขึ้นมานะฮะ แล้วก็พิมพ์ว่า IP config enter เข้าไป เราจะเจอนะฮะ ก็คือ IPv4 address ตัวนี้ 192.168.1.7 อันนี้คือเป็นเครื่องของผมนะ อันนี้คือเครื่องของผมนะฮะ ใช้ IP นี้นะฮะ ก็คือ 192.168.1.7 ผมก็จะเอาตัวเนี้ย เนี่ย ตัวเนี้ย มาใส่ที่ตรงนี้ เนี่ย ใส่ตรงนี้ก็คือเป็น 1.7 ถ้าสมมุติว่าใส่เป็น 1.7 ก็คือถ้าผมเปิด run ด้วยเครื่องตัวนี้ใช่ไหม ก็จะเข้ามาที่ทุกคนจะเข้ามาที่เครื่องผมได้ ก็คือเข้ามาเล่นนะ ไม่ได้เข้ามาอย่างอื่นนะ เข้ามาเล่น แต่ว่าถ้าสมมุติว่าไอ้ใส่ตัวเนี้ยไม่ถูกเนี่ย มันจะเข้าไม่ได้นะฮะ มันจะหาไม่เจอนะ เราก็ใส่ไป อันนี้ของผม setup ไว้แล้ว ผมมีเครื่องหนึ่งก็คือ IP นี้ แล้วคราวนี้ก็กด apply ปุ๊บ เนี่ย ปรับเป็น enable ด้วยนะฮะ เนี่ย เช็คตรงนี้ก็คือถ้าอย่างเงี้ยคือเสร็จเรียบร้อยละ ก็คือพอร์ตมันผ่านเรียบร้อย ปุ๊บ คราวนี้ จบตรงนี้ไปเซิร์ฟก็ run ขึ้นแล้วใช่ไหมเนี่ย run อย่างนี้ อันนี้ก็คือ forward port เสร็จแล้ว คราวนี้เป็นวิธีการเข้าเกมฮะ วิธีการเข้าเกมก็กดออกตรงนี้ไปเลย แล้วก็มานี่เลย อันนี้ผมปิดไว้ก่อนนะ เพราะว่าผม run ไว้อีกเครื่องหนึ่งนะฮะ ก็ไม่เป็นไร เข้า Palworld เลย โอเค เราอยากเข้ามาตรงนี้นะฮะ อันเนี้ยผมไม่แน่ใจอ่ะสำหรับโหมดผู้เล่นหลายคนรหัสเชิญเนี่ย ผมไม่รู้ว่ามัน เข้ายังไงนะ คือผมลองแล้วอ่ะ คือ อันนี้ไม่ใช่ ผมลองแล้วอ่ะมันไม่ได้ ผมใช้วิธีเข้าก็คือโหมดผู้เล่นหลายคนตรงนี้ เนี่ย ตรงเนี้ยให้เราใส่ IP ของเราก็คือ IP ของเรานะ เป็นการหาก็คือให้เรา search หาwhere is my IP อ่ะ เนี่ยฮะ อันนี้คือ IP ของเราตรงนี้ ส่วนนี้เนี่ยเป็น IP ของเรานะฮะ ก็คือให้เราเข้ามาที่เว็บนี้ ถ้าเราจะเข้าเซิร์ฟเวอร์นะ เซิร์ฟเวอร์ที่เราเปิดอ่ะ ให้เราใช้ IP ตัวนี้ฮะ เราเข้ามาแล้วก็เราก็ Copy ไปปุ๊บ อย่างของผม Copy เสร็จแล้วใช่ไหม ผมก็มาที่นี่ปุ๊บ ใส่ IP เข้าไป แล้วก็อย่าลืมนะ ก็คือต้องมี semicolon นะฮะ แล้วก็ตัวนี้ ผมไม่รู้ว่ามันเรียก semicolon ไหมนะ แต่ว่าเอาเป็น 2 จุดแล้วกัน อ่ะ มี 2 จุดคั่นนะฮะ แล้วก็ port ที่เราใส่เอาไว้นะก็คือ 8211 นะ ตัวนี้ ถ้าสมมุติว่าใครใส่รหัสผ่านก็ให้ติ๊กตรงนี้นะฮะ ก็คือใส่รหัสผ่านนะ เนี่ยรอสักครู่ อย่างอันนี้ผมสร้าง ตัว ละครไว้เรียบร้อยแล้วนะ มันก็จะเข้าได้นะฮะ นี่ เรียบร้อย ก็จะประมาณนี้ฮะสำหรับการเปิดเซิร์ฟเวอร์เล่นกับเพื่อนขำๆ สนุกๆนะ คือเครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่เปิดเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีตัวเกมนะฮะ เพราะว่าเราสามารถโหลดเอาแค่ตัวเซิร์ฟเวอร์จากSteam CMD ได้นะ นี่นะฮะ เรียบร้อยก็คือเช็คตรงนี้Troubleshoot server ก็คือเนี่ยมีผู้เล่น1/32 lag อะไรยังไงไหมเนี่ยก็คือเช็คตรงนี้นะฮะ นี่ อันนี้น่าจะเป็นความเร็วในการแบบความ lag ในเซิร์ฟเวอร์ประมาณ 14 millisec ก็ถือว่าใช้ได้อะถือว่าโอเค ทั้งหมดก็จะประมาณนี้ฮะ ผมก็ ยังไงก็อย่าลืมฝากกด ไลค์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ถ้าเกิดคลิปนี้มันมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆฮะ ยังไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ